กินข้าวด้วยกันเด้อครับ มาเด้อ
แจ่วแซ่บ
มาครับ
พอแล้ว
ใช่ น้องกินกับแจ่วนี้แหละ
ก้อยกุ้งบ่าวเบียร์
ขอจำเลยครับเด้อ
จำรวจ แซ่บเหรอ
นึ่งข้าวเหนียวเอาไว้ดิ
บ่ปาก
ใครนึ่งอ่ะ
ไม่ วันเนี้ยถ้าจะกินข้าวเหนียวก็แช่ข้าวเหนียวไว้กลางคืน ข้าวเหนียวที่บ้านนี่
ของพวกอุ่นอย่างนี้อ่ะ อุ่นเอา
แต่ไม่อุ่นกัน แซ่บยัง ยังไม่ได้คนเลย มันอยู่ข้างล่าง
เออ
เครื่องมัน
มาคุยอย่างนี้เนาะ
ไม่ ต้มยำอยู่
คุยมือมันใส่ซ้อนมัน
กินเลย กินเลย บ่ยากดอก
ใส่ซ้อนแล้วมัน
ไหนว่าท่านหิว ห้องว่า
ไม่นะ เราไม่เหมือนไม่มีรสนิยมในการกินนะ
ทำไมอ่ะ
ใช้ซ้อนกินก้อยกุ้ง
มันต้องใช้นั่นเลย
มือเลย
เอาเขาคุยบ่
ต้มนะ ต้มหมู ต้มเนื้อ
นี่นี่นี่ อุ้ย มาก
แม่น แม่นความ
แล้วมันไม่ดีดปากพวกเจ้าบอกมันยังไม่ตาย
เรื่องของเจ้า ไม่กินก็ไม่กิน
เคยกินไหมกุ้งแช่น้ำปลา
บอกว่าอันนั้นมันตายแล้วเด้อ
อ๋อ อันนี้ก็ตายแล้ว มันเอ็นกระตุก
เอาไป เอาไปเจ้าอ่ะ
โอ้ จะกินจะตายเลยฉันเนาะเบียร์
นี่กินกุ้งนี่นะ
เอา
กุ้งแจ่ว แจ่วนี่อร่อย
มัน
ต้มหนังปลาไว้ให้อ้ายด้วยนะ อยู่ในหม้อ
มีลมหนาวมาเนี่ย
หนาวแล้ว ลมฝน โอ้ย ยังจะถ่ายเนาะ พี่เดี๋ยวกินข้าวก่อนเนาะ
มับ งานครับ สวัสดีช่องช่างเดี่ยวนะครับ ตอนนี้วันนี้มาทำไฟนะครับ ตอนข้าวเช้าก่อน เช้าเพิ่นได้ครับ
อยากลองมึง
เอาแล้วครับ แล้วครับ แล้วอดใจบ่ไหวแล้วครับ ทำกระมิดกระเมี้ยน โอ้ย อยากกินสิตายครับ เก็บ
คอยอยากลอง
รสชาติเป็นไงครับ กับแจ่วเลย
ปุ๊บ นี่ครับ คนสวยกินเป็นแบบนี้แหละครับ
มันดีดปากเนาะ
เป็นยังไงครับ รสชาติ
มันเป็นยังไง
ไม่ตอบแสดงว่า
มันอ่อนหวาน
มีคำสองเนาะ
ขออภัยนะคะ ไม่ได้คุยกับ FC นะครับ กินข้าวกันนะครับ ต้องลองอีกคำ
อร่อย
อร่อยไหม ตัวไหนอร่อย
อันนี้
อันนี้อะไรวะ เราทำแทบตายเนาะ
อันนี้กินบ่ค่อยเป็น
อ๋อ เขาเคยกินตำ ตำผักใส่ผักแพรวอะ
ผักสะระแหน่เนาะ
ผักแพรวเราก็มีเด้อในรังอะ
อ๋อ ไม่ได้เอา
โทรศัพท์น้องเป็นอะไร ไม่มีการเชื่อมต่อ
ถุงละ 20 บาทเลยเนี่ย ถุงละ 20 บาทเลย
20 บาทมาไงเนี่ย
ถุงนึงนะไหม แต่ละถุงนะ
บ่คือถืกอะ กุ้งนะ
ถืกแล้วเนาะ
อันนี้ 20 บาทวะเนี่ย
ไปซื้อมา
หมดแล้วถุง
ถุงเดียวแล้วเนี่ย
ถุงเดียวว่านี่
ถุงเดียว
แม่นติ เบิ่งผิดบ่ บ่แม่นเอาลืมบ่
บ่ ถุงเดียว ถุงเดียว
20 บาทแล้วครับ
ไม่ถืกอะ
ก็กินเลย
เหลือสองถุงนั่นน่ะ อ๋อ ตอนเที่ยงอะเนาะ ซื้อข้าวคั่วมาเดี๋ยวบ้านกวนบุญเด้อ
ป้าถุงละ 20 บาท
ถืกเรียบ
อุ้ย คั่วกินยิ่งอร่อย หนูเคยซื้อกุ้งกับตาชาญ แล้วไปคั่วใส่เกลือ อร่อยมาก เพราะกุ้งมันสด คั่วเกลือน่ะ
ใช่ คั่วเกลือ
เรามาดูคนสวยกินข้าวกันนะครับ
เราไปเอาไอ้นี่มาจากไหนก็ไม่รู้ กุ้งอ่ะ อร่อยมาก
ในสระแกเลยเยอะแยะสระ
เอาฝั่งน้ำอ่ะ
แล้วมัน
เราใส่ไส้เอาค่ะ มันเป็นไส้ เขาเรียกว่าไส้กุ้ง
แล้วมันขาวสะอาดมากเลยค่ะ สะอาดน่ากิน
มันกุ้งสระครับ ถ้ากินกุ้งหนองหานมันจะเป็นตัวดำๆ อันนี้กุ้งบึง กุ้งสระ กุ้งหนอง หลังจากคนสวยกินแล้วมากูคนหล่อกินนะครับ อ่ะ สักคำเนี่ย บ่าวเบียร์
กินกุ้งใหญ่ได้ไหมเด้อ
กุ้ง โอ้
กุ้งใหญ่ไม่อยากกินกุ้งน้อย
นี่ ฝั่งนั้นก็กินนะครับ กินแล้วก็บ่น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  แล้วก็กิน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 นะครับ ฝั่งนั้นนะครับ
พูดไป พี่เดียวเอ้ย พูดไป
บ่นก็น่ารักนะ
ไม่บ่นไม่ใช่หนู
กินไปบ่นไป
ลืมใส่น้ำปลาเนี่ย
มันอร่อยแล้วเด้ ทำไมอ่ะ
ทำนั้นแล้วก็มาทำนี่เนาะ ใส่เยอะไหมปัก เอาสักสี่ตัวเนาะ
ไม่ ต้องถามไทยอุดรเนี่ย
ห้องครัว
ต้องถามเจ้าของบ้าน เอากี่ตัว
ห้องเบียร์เยอะไหม เอาสักสี่ตัวเนาะ สามตัวสี่ตัวเนาะ
ทำไปในห้องเขาอะ ต้องขึ้นไปทำข้างบน
อาหารวันนี้ครับ ต้มยำ ต้มยำ แล้วก็น่องไก่ทอด กุ้งโคโยตี้นะครับ แล้วก็ส้ม ส้ม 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 เปรี้ยว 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 นะฮะ แม่นได้ข้าวคั่วเนาะเบียร์เนาะ
ครับ
<laughs>
เชื่อมได้ยัง
ได้แล้วค่ะ อยู่ดีมันหลุดเฉยเลยใช่ไหม
มา
จ้า เรียกบ่
หัว
อ๋อ คิดว่าไม่เอิ้นค่อย โอ้โห เดี๋ยวโซใหญ่
ถูกใจ ถูกใจให้เลย
ส่วนใหญ่เขาจะตำอ่ะ เคยกินแต่ตำนะเบียร์
ตำจอก
จ้า ตำแล้วก็ใส่บักกอก
กุ้งเต้นนะบอก
จ้า
มาดูคนสวยกินข้าวนะครับ จะกินแกะแกะแกะยังไงครับ ค่อยกิน ค่อยๆ กินครับ
แต่กินยังจีแหละ มันก็เลยซ่าค่ะ บ่คือชาวบ้านเขา กว่าจะกินได้แต่ละอย่าง
เมียผมหมดสามจานแล้วป่านนี้
มิน่าล่ะ หุ่น เบาๆ กิโลนะ 120
ประมาณ 110 นี่นะ ประมาณ อ๋อ เราเล่นซื่อดอก เป็นมุกเป็นอะไรไป
ว่าสั้นก็แสดงว่าเพื่อนตัวสูงเลยเหรอ
ตัวสูงอยู่ครับ สูสีกับผม
อ๋อ ถ้าเพื่อนตัวสูง 100 นี่ก็ดูไม่น่าเกลียดหรอก
โอ้ย น่ารัก น่ารัก สวยกว่าคุณเยอะ สำหรับผมนะ
โอ้ย ไม่มีใครที่ว่าเมียตัวเองไม่สวย แม่นบ่เบียร์
มี
ใครอะ
ไทยอุดร
เหรอ
ไทยอุดรทำไมชอบพูดความจริง
ชอบพูดความจริง
แม่นบ่เบียร์
ของเบียร์เนี่ย
พี่เพชรเนี่ยชอบพูดความจริง
ของเบียร์เนี่ยถ้า
แต่ผมพูดความจริงเหมือนกันกับพี่เพชรนะ
ของเบียร์เนี่ยถ้าบ่มีหูนี่ปลารด ปลารดแท้เลยว่ะ
เมียผมคือกัน
ไอ้เห็นปลารดแลบลิ้นบ่
แม่น
อันเดียวกันเลยกับก๋วยเตี๋ยวนะ
ก๋วยเตี๋ยวคะ ดูไลฟ์นี้อยู่หรือเปล่า
เผาเมียไอ้สิ
ไม่ หยอกไม่ชอบพูดหยอกกับก๋วยเตี๋ยวเลย
นะครับ
ทำไมอะ
นี่ก็คือบรรยากาศข้าวเช้านะครับ
ใครก็เข้าใจ
วันนี้ผมจะมาทำงานที่นี่ทั้งวันนะครับ
ปลารดแลบลิ้นน่ะนะ
อยู่กับ
สั่งว่า
เนี่ยแหละ เดี๋ยวเขากินข้าวแล้วเขาก็ไปแล้วครับ ส่วนผมก็อยู่กับพี่เพชรสองคนทำงานทั้งวันอยู่เนี่ย
ค่อยไปทำงาน
ขอบคุณครับ
ค่อยไปทำงาน
สวัสดีครับ อย่าคิดมาก
งานจะเข้า โทรยัง ต้องโทรหาเรื่อง
แซ่บเลยเดี๋ยวคอมเมนต์ได้
โทรศัพท์จะเข้าไปแล้ว
ข้าวคั่ว
โทรถามเขา
เข้าไปเอาอย่าง
ก่อนสิมาเฮ็ดงานนี่
รถมีสัน
ทำไมเมียผมสวยนะ น่ารักด้วย เช้ามานี่ก็
ว่าแล้วเขามีลุงมีลูกมาให้
มี
มีลูกไหม ก็ต้องเปลี่ยนไปตามกาลเวลา
ตอนนั้นโควิดยังไม่นั่น
อือฮึ
บ้านไม่ใช่นะ
ค่ะ
เขาจะให้พระบิณฑบาตหน้าบ้าน
ค่ะ
เขาจะเตรียม ผมใส่ทุกวันนะบาตร
อือฮึ
หน้าเนี่ย ใส่บาตรทุกวัน ตื่นตี 4 ตั้งไลฟ์ ตอนนั้นน่ะ ไลฟ์ชั่วโมง
ค่ะ
ตั้งไลฟ์หันเข้าหน้าไฟ อาบน้ำเตรียมตัวทำงานใส่บาตร ก่อนจะมาเขาก็ข้าวเครื่อง
เอ้า ไอ้ได้ไหมผมผู้เดียว
เมียบอก
บ่ ผู้เดียว มาผู้เดียวไง
ฮะ เพิ่นเฮ็ดอันนั้น เพิ่น อันนั้นนะ เฮ็ด
คุณสมหญิงทานข้าว
เฮ็ดสวนมัน
ไก่ทอดนี่ขนาด ยิ่งอร่อย อร่อยกว่าเมื่อวานอีก ไม่ได้บอกเลยนะอีหลี
มันเข้าเนื้อวะ
เข้าเนื้อ
ใช่ อร่อยกว่าเมื่อวานอีกอะ
เมื่อวานมันยังไม่เข้าเนื้อ
ผมจะเว้าตรงๆ เด้อ เมื่อวานนี่ผม นกเอาให้ผมสองน่อง
เอาอีกนี่ เต็มเลย เอาไปให้เมียกิน
เพิ่นเอาให้แล้วครับ
ให้แล้ว
ผมสิเสื่องไว้ แล้วเมียผมกิน มันสิอ้วนไหม
อ๋อ เป็นห่วงเขาอะ
กินนี่ คนอ้วนกินเนี่ย ขนาดบ่อ้วนเนี่ย กินในแก้ม อุ้ย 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 เป็นตาแพงอยู่ เบิ่งนั่งกิน ผม
ก็กินข้าววันละมื้อเองนะ
เจ้าวะ
ก็ไม่ได้กินอะไรเลยนะ แป๊บเดียว
เมียผมมันหิวมันกิน หิวมันกิน
ก็กิน คือแล้วคือเลย
ไม่รู้จะไปห้ามมันไหม กลัวเขาทรมานเวลากินยาลดความอ้วน สงสาร เหมือน
หนูว่าคนเรารักกันนะ รักที่ไอ้นี่มากกว่า ไม่ต้องไปรักที่หุ่น ไม่ต้องไปรักที่หน้าตาที่ตัวหรอก รักที่เขาเป็นเขา รักที่ใจเขา เพราะว่าถ้าคุณรักแค่ความสวย
รักตรงนี้นะ ขอเงิน
คุณอยู่ได้ไม่นานหรอก
ขอเงินซื้อโทรศัพท์หน่อย 10,000 ให้ปั๊บเลยเนี่ย
คิวเต้บอกว่าเก็บกุ้งเต้นมาให้สามตัวเด้อ มาเด้อ มาเด้อ เบียร์เขาขอกุ้งเต้น
มันอยู่ด้วยกันแล้วมันเป็นเหมือนเพื่อนเหมือนอะไรนะ
ค่ะ ไม่ใช่ อยู่กันกี่ปีแล้วคะพี่เดียว
ตอนนี้ลูกคนโต 26 28 แล้วครับ
โอ้
จะ 40 ปีแล้ว
ลูกคนโต 28
26
26 โอ้ งั้นก็แสดงว่าอยู่ด้วยกันมาเกือบ 30 ปีแล้วนี่
ทุกข์สุขก็อยู่เนี่ย แต่ก่อนเนี่ย ผมไปแข่งรถแข่งอะไร เตะบอลไปก่อน แบบจะโทรจิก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 
ไปอาบน้ำไหม
ดื้อไง
น้ำก่อน
ดูลักษณะผมก็รู้ใช่ไหม
ไปที่
จะดื้อดื้อดื้อ แต่เราไม่
ไม่เจ้าชู้
ไปอาบน้ำแล้ว
แต่ชอบไปสนุกอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ ชอบ
รถด่วนขบวนสุดท้าย
พอเราเลิกกินข้าว
อาบน้ำ อาบน้ำ อาบน้ำ
ไม่ไหว
ปิดเสียงหน่อยดิเบียร์
ปิดบ่ทันดอก บ่ทันค่อยดอก
มันจะเนี่ย
หมุนนี่ เออ
แต่ทุกวันนี้เราใส่กับรถแก่แล้วเขาไม่ค่อยโทร เอ้า มันไม่รักกูบอกว่า
ไม่หรอก ไม่ใช่พี่ เขาไว้ใจในตัวเราไง
ไปเตะบอลเนี่ยเราแก่หมดอายุ
เขาไว้ใจในตัวเรา คนเราอ่ะอยู่ด้วยกันไม่จำเป็นต้องโทรต้องจิกหรอก
ถ้ารู้จักกัน เมียผมก็จะคุยเลย
ถ้ารักกันอ่ะ คือมันอยู่ที่ใจมากกว่า
แม่น
ใจสื่อถึงกันมากกว่า
แล้วเขาแบบ
วันหนึ่ง
น้อยใจนี่นะเมีย
ไม่ถึง 5 นาที
แต่พี่มาทำงานที่นี่นะ เกิน 6 โมงอ่ะ มันจะค้างเนื้อสายในโทรศัพท์ โทรอย่างมีธุระอย่างกัน ย่านเขามีปัญหานะ
จ้ะ
โอเค สวัสดีครับ
บ่เคยเห็นมาช้า